ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC โอ้โรคอันตรายเนาะโรคโควิดเนาะมื้อนี้สร้างอุทิพาไปกินนั่นน่ะแต่ว่าก่อนจะสร้างอุทิแขนพระกันโควิด ครับ นี่แต่พระดังๆนี่พี่น้องนี่ ครับพระดังๆทั้งนั้นเลยนี่พี่น้อง พระดังๆเลยนี่กา โอ้องค์ละหลายแสนครับพี่น้องนี่ กับงาช้างครับ งาช้างแท้ได้พี่น้องนี่ ราคาหลายหมื่นบาทครับ กันโควิดไปพี่น้องแขนพระกันโควิดบ่ได้ต้องแขวนไว้ครับ เพราะว่าช่วงนี้ นายกเราให้ สวดมนต์ไล่โควิดเนาะผมแขวนพระกันโควิดครับบ่ได้ครับมื้อนี้ บ่เป็นบ้านะครับแล้วคนสิว่าผมเป็นบ้า <laughs> ครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิไปกินอ้อมเขียดพี่เราละพี่น้องโอ้หมกเขียดครับไปเบิ่งน้ำกัน แพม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 
กันโควิดบ่
ฮะ สวัสดีพี่นะครับ
ใส่กันโควิดบ่สวัสดีค่ะ
กันโควิดจังหน่อยก่อน จะหัวเร้อนไหมล่ะมื้อนี้เฮ็ดยังนี่ โอ้
เฮ็ดแจ่วพริก
ยายตาดำเราเฮ็ดแก้วกับแก้วยังเขา ฮะ
แจ่วบักพริกจ้าลวกผัก
ครับหัวไปก่อน แล้วก็อันนี้อุ่นหมกเขียดเนาะเปิดไฟในเถาะนี่ครับอุ่นหมกเขียดพี่น้อง ครับแก้วบักพริก โอ้แซ่บดี น้ำย่อยเลยที่รัก
อ่ะ
นี่ครับแก้วบักพริกดิบครับ แก้วบักพริกดิบพี่น้อง
โอ้ยหมด
ครับ ไปเดี๋ยวจะมา เฮ็ดแซ่บๆเลยเบิ่ง
จ้าแซ่บอยู่แล้ว
ครับ มาขนาดครับเสียไล่ครับนี่ เสียเตรียมตัวไม่ได้เสียไล่ครับ <laughs> เราใส่เสียลาย
ยายายา
ใส่ใหญ่ จึงหนอถมยง
นี่
จมูกน้องนางก็ดง คิ้วโค้ง <laughs> อ้าวแม่ตัว กันไว้พี่น้องกันไว้โควิดพี่น้องกันไว้ มาขาวแท้อันยังนี่ ครับ มื้อนี้สร้างอุด สิเฮ็ดคอกไก่เฮ็ดคอกไก่บ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง เมื่อวานแจ็คไปยักไปยัก ครับ นี่ครับ แล้วมื้อนี้ละ พี่น้องแล้วมื้อนี้คักๆเลี้ยงไก่แก้ ครับ แล้วแท้มื้อนี้บ่แล้วต้องหอยแล้วครับ ปิงปองครับพาเบิ่งบรรยากาศบ้านมังกรแดงพี่น้อง เพียครับ ขันอยู่พี่ครับคำคูณครับ นกเขาดังนกเขาดังพี่น้องนกเขาดัง ขันมวนขึ้นอย่างนี้ครับพี่น้อง ครับ นกเขาดัง ใครอยากได้นกเขาติดต่อช่างอุดมาเด้อครับ บ่ได้ประกาศขายด้วยนี่แต่ว่าติดต่อมาเลยครับนกเขา ครับบรรยากาศ สวยๆงามๆครับ แขวนผ้ากันโควิด ครับ เพราะใดพี่น้องอันตรายผมบ่กล้าออกบ้านเลยเดี๋ยวนี้ มัน เป็นโรคที่มากับอากาศเนาะผมมักไปนั่งมองนั้นมองนี้มักไปมองนั้นมองนี้ไหม ครับ แต่เดี๋ยวบ่ออกบ้านเลย เก็บตัวจักพักก่อน พี่น้อง เดี๋ยว มื้อนี้ ได้หยังกินน้อมื้อนี้เนาะ หลังจากหมกเขียดแล้วก็สิ นี่พี่น้องไก่ พาเบิ่งไก่พาเยี่ยมชมไก่ งามๆสวยๆครับ นี่สีป่าเหลืองครับงามเลยครับเนี่ยครับ นี่เท่าเปอะเท่าเปอะพี่น้องเท่าเปอะ ครับโอ้ซื้อมาคูละหลาย ถ้าหลายหมื่นเด้อพี่น้องไก่จังเสียอย่าว่าถูกเด้อเนี่ยครับ ครับต้องจับสีให้ถูกครับ ขาวหางดำพี่น้อง อันนี้แพงหลายคู่นี่แพงหลายฟอร์มดียืนดีครับขาวหางดำครับ ไก่คอนโด3ชั้น เฮ็ดเอง กับยายจะดำ ครับ เอาเดี๋ยวจังมา อยู่มากินนำกันครับแกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งให้แน่กดติดตามครับก็บ่มีหยังหลายดอกก็สิได้ บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่างอุดลงไปครับผม ครับผู้ใดขอยืนกับช่างอุดหวัดดีก่อน ผู้ใดอยู่ว่างๆอยู่ใกล้ๆอัน แถวสมุทรปราการก็ มาแวะเล่นมาแวะเที่ยวนำช่างอุดเด้อครับเที่ยวหา FC แล้วก็โอ้ซุมื้อนี่อันตรายเด้อพี่น้องฝากถึงแฟนคลับเนี่ยโรคเนาะโรคร้ายโรคร้ายครับ โรคที่มองบ่เห็นเนาะมันมาจังไดบ่นี่ผมก็บ่เข้าใจกัน แต่ว่าแขวนพระกันไว้ มีแต่พระดีๆครับแขวนกันไว้ครับ ปกป้องไว้สิ่ง ชั่วร้ายเข้ามาในร่างกายเฮาบ่ให้มนต์ดำ หรือไผเฮ็ดเสน่ห์ยาแฝกใส่เฮาหรือมนต์ดำอิหยังสักอย่างเฮาแขวนกันไว้ครับ ครับมันก็มี อันนี้หลวงพ่อเจริญครับอำเภอหนองวัวซอ อันนี้วัดทับกระดาน กิ่ง มูลค่าหลายแสนมหาศาลครับเนี่ย เกือบล้าน ของแท้ ของปลอมของปลอมไม่เอาขึ้นคอแท้ๆครับมีใบ อันนั้นด้วยครับ ขี้ฝุ่นพี่น้องอยู่นี่อากาศ มีแต่ โรคมีแต่ภัย ครับใครอยู่ใกล้บ้านมังกรแดงก็มาเที่ยวหาเที่ยวเล่นนำช่างอุด มาฟังเสียงนกเขาขันยามมื้อเช้าแล้วก็มา เบิ่งไก่แจ้ขัน อยู่กันสองตายายพี่น้องมีความสุขคักครับ บ่ต้องไป วิ่งอิหยังมากมายบ่ต้องไป ประสบการณ์เป็นครูสอน ครับ บ่ต้องไป ฝากถึง FC ช่างอุด เว้าไปหลายก็บ่ดี อยู่ผู้เดียว แบบสันโดษกับลูกกับเมียอยู่กับคนที่คุณรักและที่รักคุณแล้วก็พอแล้วครับ ไม่ต้องไป ถึงเวลามาไม่ต้องไปกินเหล้าเมาเสเพนั่งคิดนั่งคำนวณทบทวนอะไรมากมายครับผม ใช่ครับ โอ้ยเมียขึ้นนั่งเห็นได้กินแล้วครับวะเบิ้ง ครับผมมาแล้วครับอุ่นหมกเขียดครับเขียดโม่เขียดโม่เมื่อวานนี่แหละพี่น้อง เขียดโม่เมื่อวานนี่แหละครับผมแล้วก็นี่ แจ่วบักม่วงครับ ตอนนี้ตัวกับเขายังมาเช้าลวกผักลวกหญ้าไปซะแล้วครับพี่น้องนะเดี๋ยวจะมา อยู่มากินน้ำกันพร้อมๆกันเด้อมาเด้อพี่น้อง FC ผู้อยู่ทางไกลทางไกล ก่อนสิกินข้าวก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันครับผม
เจ๊กนะ
มาพี่น้องมา เป็นหัวปะ
หัว
เดี๋ยว
นิดนึง
ขออนุญาตปรับกล้อง พี่น้อง เป็นกะเพราบ่ล่ะ หมกเขียดตำใส่ข้าวเบียร์ น้องเอเราเฮ็ดเมื่อวานนี่ยายตาดำครับ ลวกผักยามมื้อเช้าแล้วผักก็เก็บมาอยู่ในสวนนี่แหละครับแจ่วม่วง ครับแต่ไม่ชัน มาเด้อ ไผเอ้ย <laughs> มั่งไผมั่งมันซะก่อนช่วงนี้น้อง
ไม่ใช่บริยาน
แซ่บพี่น้อง แซ่บอีดี มันต้องแบบแม่กับเขาติดใจผมคัก นี่ครับ หมกเขียดใส่พริกหน่อย
พูดดีนะ พูดดี
จานไม่ทันเอาอีกว่าหมกเขียดอ่ะ มันจะเป็นเนาะ แซ่บครับแกงม่วง มะม่วงสวยมาเถาฝากมาจะบึงกัน
ไว้ละ ถามมาอีกนิดเด้อ
ฝากมากินอีกเลยนะแม่ แล้วโอนเงินไปให้ดอก แซ่บ อย่าฝ่าออกบ้านออกซองส่วนนี้พี่น้อง บักเขียวอ่อนครับ
แม่ไปการเขียดขึ้นเลยล่ะ
ฮะ
แม่ไปการเขียดได้หลายว่ามุ่งขึ้น
ไป
เห็นไหม
เจ๊เนี่ยมาเล่นเขาอ่ะ
ยัดเขียดได้หลายบ่
เจ็บเขียดได้ไรบ่ส่งมากินได้เด้อส่งเคอรี่มากินเนี่ย ผู้อยู่บึงกาฬนะ
จับเขียดจ้า
ครับพี่น้องผู้ สุผู้ทุกคนมาครับพี่น้องทั้งบึงกาฬทั้ง โอเค ครับ ครับ ฟ้าขึ้นมาแซ่บถึงพี่น้อง ยังมาเศร้าของสิเนาะ ลวก นี่แหละมันเข่าฮา น้องบัวมันกินบ่เป็นเลยเพราะเขา
นางคนเล่า
บ่กินเล่บางนั้น
แต่ข้าวกระเทียม
<coughs> มักเลย
ใส่ผัดพริกแกง
แซ่บพี่น้อง เป็นยังไงเนาะผู้เยอะ ต้องภาคอีสานตอนล่างตอนบนตอนเหนือกันเลยพี่น้องภาคเหนือ ทุกผู้ทุกคนพี่น้องภาคใต้ ก็ทุกภาคแหละครับ ดูแลรักษา ตัวไปทุกคนนะครับ โรคที่เขามองไม่เห็นอันใดที่เฮ็ดไปแล้วเป็นกำลังใจให้เจ้าของ ไปเห็น ส่วนมือนี้สร้างอุดแขนพระกันโควิด ปัดเป่ามนต์ดำปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากร่างกาย อสรพิษต่างๆครับป้องกันไว้ทั้งงาสร้างครับ
ขอให้สวดมนต์
มหา สักใส่งาสร้างคือผู้หญิงใหญ่เจ้าป่า ที่กันได้บัดพี่น้อง ไม่บอกครับ
ของเป็น
คือสมัยก่อน พระมหากษัตริย์เฮาออกรบกับมิตรไทยสร้างครับสร้างซึก มาแซ่บเลยพี่น้อง ครับ แซ่บอีดี เมียคือกับข้าวแซ่บแต่ว่า หาบ่ได้เด้อครับแบบนี้ แซ่บผมมักเลยแหละ เอาใจเมียยังไงก่อนพี่น้อง คุณนะครับแก้วพริกแก้วบักม่วง ทำยังไงพี่น้อง
เดี๋ยวเขาทำนี่ค่ะ เราเขาตำนึ่ง
แซ่บ รวบพัก อันนี้ว่ามันน้ำผึ้งว่าปะเนี่ย น้ำผึ้งในพวงมาแล้ว กินทั้งเกี้ยวเลยครับกินผักกระมิ้นเนี่ย ก็เป็นหีดครับ แซ่บพี่น้อง โอ้แซ่บเท่า ปิงปองเลย ครับ ลวกต้นหอมดอกหอม แก้วบักม่วงของพี่ดิบ ครับ แซ่บ เสียบเป็นตัวแล้วครับเสียบหมู ถ้าไปหาซื้อของใต้เข้าไปเถอะ
เปอร์เซ็นต์
มือมันหิด คนหลายเนาะ
คนหลายเบียดเสียด อันตราย
แซ่บพี่น้องแซ่บ ลวกผักลวกหญ้าไปพี่น้อง ปุ่มใส่รถแท้ จำเจ้าม่วงจะจำครับหน่อยครับไม่ใช่แบบหวาน
อืม
FC บ่ได้มีบักม่วงสวนอยู่ลองตามเบิ่ง มันสิออกสมๆหอมๆบักม่วงหน่อยเด้แต่ว่าบักม่วงใหญ่บ่ได้เด้
หวาน
เนาะ มันต้องมาบักม่วงสอบักม่วงบ้านเฮาที่เฮายัดเข้ายามฝนตกอ่ะยามมันสุกเนาะเฮาได้เก็บแต่สมัยเป็นเด็กน้อยครับนี่ครับ
หวาน
ป้ายเขา แซ่บ เขาบ่ตื่นนึงดอก พี่น้อง หมกเขียดนี่มัน ต้องหมกใส่ข้าวเบียร์เหนียวๆสิครับจำครับใดก็เหนียวตุยรส ใส่เข้าไปแก้วม่วงทำยังไง จำบานๆ อย่าจำหยองผู้ใดอยากกินอ่ะ เออม่วงมาเด้อมาจังกุดอ่ะ โอ้แซ่บใช่ปะ เอา อันนี้ลวด ผักกาดยังไงผักกาดจ้อน
กระจด
ผักกาดจ้อนครับบ้านเฮาอ่ะครับเนี่ย คันทำยังไงครับ ลวกผัก กินกับแก้วม่วงพี่น้อง ปลาแดกตอนนะใส่น้ำครับ คำเข่าบานคุณนะครับ พอไว้ ไปแล้วครับผมคลิปนี้ฝากไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด subscribe ครับสวัสดีครับ